วันนี้เอาเจ็ดสัญญาณที่บอกว่าคุณแม่กำลังจะได้ลูกชายมาฝากกันค่ะ สวัสดีค่ะแม่นิวค่ะจากช่องแม่นิวชิลหม่ามี๊นะคะ เชื่อว่าคุณแม่หลาย ๆ ท่านนะคะกำลังลุ้นกันอยู่ใช่ไหมคะว่าเอ๊ะลูกในท้องของเราเนี่ยเป็นลูกสาวหรือว่าลูกชายนะคะ วันนี้แม่นิวก็เลยเอาคัดเอาเจ็ดสัญญาณที่บอกว่าคุณแม่กำลังได้ลูกชายมาฝากกันค่ะสัญญาณแรกเลยนะคะ
ค่ะ
คือคุณแม่จะมีกลิ่นตัวจากคนที่ไม่มีกลิ่นตัวเลย อาบน้ำอย่างดีแต่ก็อยู่ๆก็มีกลิ่นตัวขึ้นมานะคะ ในช่วงที่ประมาณหนึ่งเดือนหรือประมาณก่อนหน้านี้นิดๆหน่อยๆค่ะแต่กลิ่นตัวนี้ก็จะหายไปสักประมาณ สองถึงสาม เดือนก็จะหายไป การที่คุณแม่มีกลิ่นตัวนะคะ ก็เป็นเพราะว่าคุณแม่ได้รับอิทธิพลจากฮอร์โมนเพศชายจากลูกชายนั่นเองค่ะ ข้อสอง สังเกตว่าลูกปฏิสนธิจากข้างไหน โดยปกติแล้วนะคะร่างไข่ของเราเนาะจะมีอยู่สองข้าง ไข่เนี่ยเขาจะตกสลับกัน เดือนนี้ข้างขวา เดือนนี้ข้างขวา เดือนหน้าข้างซ้ายนะคะ สลับกันไปแบบนี้ เขาว่ากันว่าถ้าลูกชายเนี่ยเกิดจากการที่ไข่ตกจากด้านซ้ายนะคะ ถ้าคุณแม่รู้สึกว่ามีอาการตอดตอดน่วงน่วงช่วงที่แบบ ตั้งท้องแรกๆอะค่ะ อันนี้เป็นสัญญาณได้เลยว่าคุณแม่กำลังตั้งท้องลูกชายนะคะ ข้อสาม สังเกตได้จากท้องนะคะ คนที่ท้องลูกชายเนี่ยจะท้องค่อนข้างแหลมและท้องเนี่ยจะดูต่ำ ถ้าในเคสที่แบบท้องลูกสาวนะท้องจะแบบดูกลมๆแบนๆอยู่ด้านบน แต่ถ้าท้องลูกชายเนี่ยท้องจะออกแหลมๆหน่อย แล้วก็ตรงบริเวณสะดือนะคะ ท้องลูกชายคุณแม่จะมีสะดือหงาย สังเกตได้จากสะดือด้านล่างนะคะ ยื่นมากกว่าสะดือด้านบน ข้อสี่นะคะ คุณแม่จะทานเก่งมากๆ ทานจุบทานจิบทานจุบทานจิบ นั่นเป็นเพราะว่าเหมือนลักษณะนิสัยของเพศชายค่ะ เลยทำให้คุณแม่ทานเก่งขึ้น สังเกตเลยว่าคนที่ท้องลูกชายส่วนใหญ่จะมีน้ำหนักเกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ และข้อห้านะคะ คุณแม่ไม่สวยเลย พยายามจะแต่งตัวเท่าไหร่ก็แต่งไม่ขึ้น ดูโทรมผิวหมองคล้ำนะคะ บางทีก็แถมสิวมาให้ด้วย นั่นก็เป็นเพราะว่าเหมือนกับฮอร์โมนเพศชายเนาะ ก็เลยทำให้คุณแม่เนี่ยมีความแบบผิวพรรณไม่สดใสนะคะ แต่เดี๋ยวคลอดออกมาก็คุณแม่ก็กลับมาสวยเหมือนเดิมค่ะ และข้อหก อันนี้อยากให้ไปลองสังเกตเลยนะคะ คุณแม่ที่ท้องลูกชายจะมีจมูกมนและจมูกดูใหญ่กว่าปกติ โดยปกติแล้วนะคะ อาจจมูกของเราอาจจะทรงประมาณนี้ไม่ได้สวยมากอะไร แต่เวลาที่ท้องลูกชายลองสังเกต ไม่ว่าคุณแม่จะทำจมูกหรือไม่ทำจมูกมานะคะ จมูกของคุณแม่ที่ท้องลูกชายค่ะ จะมีความมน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 ใหญ่ๆ ซึ่งต่างจากลูกสาว แต่ลูกสาวเนี่ยจมูกของคุณแม่อาจจะดูไม่เปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อเจ็ด คุณแม่ที่ท้องลูกชายจะมีพวกขี้ไคลต่างๆนะคะ ที่แบบติดตรงคอข้อพับต่างๆ ขี้ไคลอันนี้นะคะ แปลกเหมือนกัน คนที่ท้องลูกสาวจะไม่ค่อยมี แต่คนที่ท้องลูกชายถึงแม้ว่าคุณแม่จะแบบ ขัดสีฉวีวรรณขนาดไหนก็ตามนะคะ ก็ยังจะขึ้นแต่อันเนี้ยไม่แนะนำให้ขัดแบบแรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราคลอดลูกออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะค่อยๆผัดออกไปเองนะคะ การแพ้ท้องไม่แพ้ท้องแม่นิวเคยเจอหลายเคสเหมือนกัน โดยส่วนตัวแม่นิวเองก็เป็นคนที่แพ้ท้องหนักเหมือนกัน แล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าส่วนใหญ่แล้วท้องลูกชายก็แพ้ท้องลูกสาวไม่แพ้ อันนี้มีหลายเสียงเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าเป็นภูมิของคุณแม่เองนะคะ แต่เฉพาะบุคคลจริงๆค่ะ และสุดท้ายเลยจะบอกว่าสัญชาตญาณแม่แน่ที่สุด คุณแม่จะมีแบบมีเซนส์บางอย่างมาบอกว่าเด็กในท้องของเราเนี่ยเป็นเพศนี้แหละ อันนี้จะบอกว่าค่อนข้างชัวร์มากๆเลยนะคะ เชื่อใจตัวเองค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่นิวก็ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ